เค เห็นกันใช่ไหมคะ
เห็นแล้วครับ
โอเคค่ะ ก็แนะนำตัวก่อนเลยละกันนะคะ หวานปิยาพรตรีพลอักษร นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเข็มเงินนะคะ ปัจจุบันก็ ทำงาน เกี่ยวกับธุรกิจแอมเวย์เนี่ยค่ะ เป็นธุรกิจประจำเลย เพราะว่าได้ลาออกจากงานประจำมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วเนาะ แล้วก็ตามธรรมเนียมนะคะ ก็ขออนุญาต แนะนำ upline ผู้เปิดโอกาส ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ คอยให้คำแนะนำ ให้วิธีการ ให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาที่หวานทำธุรกิจนี้มาเลยนะคะ ก็คือคนแรกนะคะ คุณทัพปนัสสา คุณธนายุทธอิสระ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเข็มทองค่ะ แล้วก็ท่านที่สองนะคะ คุณอาริยศาสตร์ค้า คุณอินทัศน์เลิกเย็น นักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกตค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อธีรพันธ์ คุณแม่ประวัติรัตน์ศาสตร์ค้า นักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัม2ผู้สถาปนาและทัพทีมค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ให้วิธีการที่สามารถทำให้หวานเนี่ย ทำออนไลน์ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น เราก็ใช้วิธีการของเขาอยู่นะคะ ก็คือขอขอบคุณคุณจิรศักดิ์อั้นใจเอก คุณชนาการปานแก้ว นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหารและเพชร2ผู้สถาปนา และแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะ ดร.วิทัศน์ ดร.จินตนาพรจเด็จ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับมงกุฎทูต2ผู้สถาปนาค่ะ ขอ 888 ให้กับ upline ของหวานทั้งหมดด้วยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ยังไม่ได้ติดตาม ยังไม่ได้ follow กันนะคะอันนี้ก็เป็นช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียของหวานนะคะ ถ้าเป็น Facebook ก็จะชื่อปิยาพรตรีพลอักษรเนาะ ถ้าเป็น IG ก็จะมี2 Account นะคะ จะมีหวานโซฟิตหวานโซฟิตกับน้ำหวานนะคะ หวานโซฟิตจะเป็น IG ที่ทำขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องสุขภาพล้วนๆเลยนะคะ ส่วน IG ส่วนตัวก็ N 2 ตัว A M 2 ตัว W 2 ตัว A แล้วก็ N 2 ตัวนะคะ ต่อไป TikTok นะคะ ก็จะเป็นชื่อปิยาพร .tr เลยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเสียเวลานะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องค่ะ วันนี้หวานก็ได้รับมอบหมายให้มาแชร์เรื่องการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเนาะ แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะเข้าเรื่องค่ะ คือหวานอยากถามทุกคนก่อนเนาะว่า ตอนเนี้ยค่ะ คือทุกคนคิดว่าแบบ เราอะอยู่ในปีพุทธศักราช 2565 เนาะ อีก เดือนนึงก็จะเป็นแบบปี 2500 แบบ16 และทีเนี้ยในช่วงเนี้ยค่ะ มันเป็นช่วงที่แบบกำลังเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ถูกต้องไหมคะ ทีเนี้ยหวานถามเลยว่าทุกคนคิดว่าตอนเนี้ยยุคสมัยอ่ะมันเปลี่ยนไปไหมสถานการณ์การตลาด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการช้อปปิ้งหรือการซื้อของอะไรเงี้ยค่ะมันเปลี่ยนไปไหมอ่ะถ้าทุกคนคิดว่ามันต่างไปจากธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วค่ะกด1หน่อยแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้ต่างมันก็แค่มีออนไลน์เข้ามาเล็กน้อยเองส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมอยู่นะพี่หวานอ่ะกด2ให้หน่อยค่ะ 1 1 1 1 1โอเคค่ะทีเนี้ยค่ะหวานอยากจะบอกว่า ในธุรกิจของเราอะค่ะคือไม่ว่ายุคสมัยอะมันจะเปลี่ยนไปยังไงอะคือวิธีการอะมันก็อยู่แบบขึ้นอยู่กับตามยุคสมัยนั้นถูกต้องไหมคะซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะทีเนี้ยหวานอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยค่ะ ยุคเราอะมันมีออนไลน์อะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเนาะแล้วก็เทคโนโลยีอะมันมีบทบาทมากขึ้นแน่นอนว่าในอีก 10-20 ปีข้างหน้าค่ะ AI อะจะเข้ามาแทนที่แล้วก็จะมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราอะอย่างแน่นอนเลย ทีเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะที่มันเป็นจุดสำคัญนะหวานจะบอกว่าแม้แต่ Amway เองที่เราทำกันอยู่เนาะตอนนี้เขาก็มีการแบบใช้แบบ อะไรอะ Amway Content อะ Content Creator เข้ามาแล้วเนาะมีการสร้าง Community บนแบบแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะทีเนี้ยช่องทางต่างๆค่ะมันก็จะมีการใช้ product ใช้สินค้าในการ tie-in แล้วก็ต่อยอดธุรกิจแล้วทีนี้แล้วมันจะเข้าสู่เรื่องของความสัมพันธ์ยังไงคือหวานจะบอกว่า ธุรกิจเราอะค่ะ ตอนนี้เราจะชนะกันที่การเรียนรู้แล้วจะแซงกันที่การเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทกับเราอะมากน้อยขนาดไหน ง่ายๆเลยค่ะ Amway เองอะใช้ A-Buddy อะเข้ามาช่วยในการ ตอบข้อสงสัย ช่วยอำนวยความสะดวกคือปกติแล้วค่ะเราอะเวลาเราสงสัยหรือเราอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีอะไรติดขัดเราก็จะต้องไปติดต่อที่ช็อปหรือโทรไปใช่ไหมคะซึ่งปกติเวลาเราโทรเข้าช็อปอะก็รอคู่สายแบบนานพอสมควรเนาะ A-Buddy เนี่ยก็เข้ามาช่วยตอบโจทย์ได้พอสมควรเลยทีนี้ เวลาเราอยากรู้อะไรอะค่ะอันเนี้ยมันเป็นแชทบอทเนาะมันก็จะมีข้อความให้เราคุยแบบสอบถามอะไรได้เลยแต่โดยปกติทั่วไปแล้วค่ะ เราคุยกับอะไรที่มันเป็นบอทอะมันไม่เหมือนกับที่เราคุยแบบเป็นคนถูกต้องไหมคะคือความสัมพันธ์อะมันไม่ได้เกิด มันคุยแล้วมันก็จบไปข้อมูลบางทีมันไม่ได้ได้ตรงใจเราอะค่ะอย่างใน AI เนี้ยบางทีเราต้องคุยจนกว่าจะแบบกดไปถึงคำว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ถึงจะได้คุยกับคนเป็นๆถูกต้องไหมคะทีนี้ อาจจะบอกว่าในอีก 10-20 ปีข้างหน้าเราไม่มีทางรู้เลยว่านโยบายของผู้บริหารน่ะจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าคืออันนี้คือเราแบบมองภาพไกลๆอะเนาะเหมือนกับว่าปัจจุบันเนี้ย แอมเวย์เองอ่ะเขาก็มีตัว FOA เข้ามาใช่ไหมคะทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างก็คือ ลูกค้ามีสิทธิ์ซื้อสินค้าโดยที่ไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้เพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่มีทางรู้ว่าเฮ้ยในอนาคตอ่ะเขาอาจจะวางไว้ว่า 90% นักธุรกิจเป็นคนสปอนเซอร์แล้วอีก 10% อ่ะอาจจะเป็นแบบผ่านช่องทาง AI แล้วก็สุ่มให้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็คนนะคะส่วนใหญ่อ่ะมันก็จะมีแบบหลายประเภทเนาะบางคนอ่ะเขาก็ไม่ชอบแบบ การคุยเยอะ การแบบมาแบบเรื่องส่วนตัวของเขามานั่นนี่เขาก็อาจจะไปใช้บริการช่องทางนี้ก็ได้ ทีนี้ตรงเนี้ยค่ะที่หวานจะเน้นอ่ะหวานก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะหัวใจสำคัญอะของการทำธุรกิจเนี้ย มันคือความสัมพันธ์ของ คนหนึ่งคนที่มีต่อคนอีกหนึ่งคนถูกต้องไหมคะไม่อย่างนั้นอ่ะธุรกิจแอมเวย์อ่ะมันคงไม่อยู่มาได้ถึง 20-30 ปีจนถึงปัจจุบันนี้เนาะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าแล้วเราอ่ะจะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ยังไงคืออันเนี้ยค่ะมันเป็นวิธีคิดของหวานเนาะแล้วหวานก็เอามาใช้กับธุรกิจ ในทุกวันนี้วันนี้ก็ถือว่าหวานมาแชร์ให้ทุกคนแบบ รับรู้ร่วมกันแล้วกันนะคะว่าหวานคิดแบบนี้แล้วหวานก็ทำแบบนี้ อันนี้ค่ะอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามดูนะคะว่าระหว่างการหาลูกค้าใหม่ กับการสร้างลูกค้าเดิมให้ซื้อกินใช้เป็นประจำอะค่ะทุกคนคิดว่าอันไหนอะมันง่ายกว่ากันถ้าใครคิดว่าเราให้หาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆพิมพ์1ค่ะส่วนใครคิดว่าเอ้ยเราทำให้ลูกค้าเก่าอะกินใช้ประจำอะน่าจะง่ายกว่ากด2มาหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็น2เนาะ โอเคหวานไปต่อนะคะคือหวานจะบอกว่า ปัจจัยระดับความเชื่อของลูกค้าเวลาที่จะไปซื้อสินค้าค่ะไม่ว่าแบรนด์ไหนหรืออะไรก็ตามแต่มันจะมีอยู่ประมาณ2ข้อนี้ค่ะคือความสัมพันธ์ที่ลูกค้าค่ะเขามีต่อคุณกับความสัมพันธ์ที่ลูกค้ามีต่อสินค้า ทีนี้ แล้วปัจจัยความสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันแบ่งออกยังไงออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะก็ออกมาเป็นแบบ4ข้อนี้เลยค่ะหลักๆก็คือ1 ค้าซื้อซ้ำเขาซื้อซ้ำเนี่ยเพราะว่าเขาชอบคุณหรือชอบสินค้า ลองคิดตามดูนะคะแล้วก็2ลูกค้าซื้อเพิ่มเขาซื้อเพิ่มเพราะว่าชอบคุณหรือชอบสินค้า เราลองนึกตามดูนะคะว่าตอนนี้ในองค์กรเรามีกี่คนแล้วเรามีคนประเภทนั้นอยู่กี่คน ต่อไปนะคะข้อ3ลูกค้าแนะนำคนให้เราเนี่ยเขาแนะนำเพราะว่าเขาเชื่อถือคุณหรือเขาเชื่อถือสินค้า แล้วก็ข้อ4ลูกค้าเนี่ยเห็นโอกาสทางธุรกิจเพราะเชื่อถือคุณหรือเชื่อถือสินค้า ทีนี้ หวานมาเจาะเป็นแบบข้อๆเนาะ ข้อหนึ่งลูกค้าซื้อซ้ำ เพราะชอบคุณชอบสินค้าแน่นอนเขาก็จะซื้อซ้ำไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเขาชอบทั้งคุณและชอบสินค้าถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเขาชอบคุณแต่ไม่ได้ชอบสินค้าค่ะเขาก็ซื้อแบบแค่ไม่กี่เดือนแล้วก็จบไปถูกไหมคะเพราะเขาไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในแบบสินค้านั้นเนาะไม่ได้รู้ว่า กินไปหรือใช้ไปแล้วได้ประโยชน์อะไรหรือ ถ้าเขาชอบแค่สินค้าแต่ไม่ได้ชอบคุณนั่นหมายความว่าวันหนึ่งอ่ะมันมีโอกาสที่เขาอ่ะจะไปซื้อสินค้ากับคนอื่นได้ นึกภาพตามออกไหมคะเขาอาจจะไปซื้อแบบผ่านแบบ FOA จากใครที่แชร์ลิงก์มาก็ไม่รู้หรืออาจจะไปซื้อกับคนที่เขามีความสัมพันธ์ที่แบบดีกว่าเราได้ ต่อไปข้อ2นะคะลูกค้าซื้อเพิ่ม เพราะชอบคุณหรือชอบสินค้าหมายความว่าสมมุติ ตอนนี้มีลูกค้าใน A เข้าคอร์สลดน้ำหนักกับเราอยู่ แล้วอยู่มาวันนึงใน A อ่ะแบบรู้สึก อยากจะแบบใช้สินค้าที่เกี่ยวกับแบบผลิตภัณฑ์ผิวหน้าเพิ่มเติมเพราะเขาเห็นว่าเราอ่ะหน้าผิวหน้าดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะเกิดจากการที่เขาอ่ะชอบคุณเพราะว่าเขาเห็นว่าเฮ้ยคุณอ่ะลดน้ำหนักแบบหุ่นดีแล้วคุณผิวหน้าดีอีกเขาก็จะแบบว่าซื้อเพิ่มจากหมวดอื่นๆเนาะต่อไป ข้อ3ลูกค้าแนะนำคนให้เราอันเนี้ยคือจะเห็นชัดเลยเนาะว่าเฮ้ยถ้ามีคนคนนึงอะค่ะลดน้ำหนักไปแล้วแล้วเขาไปแนะนำต่อให้เราอะหมายความว่าเขาเชื่อถือในการที่เราอะดูแลติดตามดีและทำให้เขาลดน้ำหนักได้ไม่อย่างนั้นอะเขาจะไม่ยอมเสียโปรไฟล์ของเขาเพื่อไปแบบบอกคนอื่นถูกต้องไหมคะให้แบบเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ข้อ4ลูกค้าเห็นโอกาสทางธุรกิจก็คือนั่นแหละค่ะเขามั่นใจในตัวคุณแล้วก็อยากที่จะแบบว่าทำธุรกิจ ด้วยเพราะการที่เราจะทำธุรกิจกับใครสักคนนึงอ่ะมันอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตเนาะ ทีนี้ ทั้งหมดที่หวานพูดมาเนี่ยค่ะคือหวานจะบอกว่าความสัมพันธ์ค่ะมันมีเพิ่มได้ก็มีลดได้ถูกต้องไหมคะทีเนี้ยจุดประสงค์ของการทำธุรกิจอะค่ะวันนี้หวานอยากจะบอกว่าเราอย่าคิดแค่ว่าเราขายแล้วจบ โจทย์ของเราคือจะทำยังไงให้ลูกค้าค่ะเกิดความประทับใจแล้วก็เกิดการซื้อซ้ำและซื้อเพิ่ม ค่ะ ต่อนะคะทีเนี้ยระดับความสัมพันธ์นะคะที่หวานอยากจะแบบบอกทุกคนเลยค่ะ ที่ลูกค้ามีต่อเราค่ะมันจะแบ่งหลักๆออกมาประมาณเนี้ยค่ะประมาณ5ระดับก็คือระดับการรู้จักเนาะรู้จักกันความคุ้นเคยความชอบเชื่อถือแล้วก็สนิทสนม ทีเนี้ยไอ้5ระดับเนี้ยค่ะมันแบ่งยังไงได้บ้างนะคะก็คือถ้าระดับการรู้จักอะค่ะคือ มันจะหมายความว่า คนคนนั้นอะรู้จักเรา เรียกชื่อเราก่อนแบบนี้ค่ะเรียกว่าเขารู้จักไม่ได้หมายความว่าเรารู้จักเขาแล้วเอ้ยคิดว่าเขาต้องรู้จักเราต้องแบบสนิทกับเราอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ขอโทษทีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือระดับคุ้นเคย คุ้นเคยเนี่ยหมายความว่าเราเคยเจอคนคนหนึ่งแล้วเราเคยทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วเขารู้สึกแบบจำได้ว่าเฮ้ย คนนี้ชื่อหวานนี่หว่า เราเจอเราก็ทัก อ้าวหวานเป็นยังไงบ้าง แบบนี้ค่ะ เรียกว่าคุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าชอบพอหรือสนิทสนมเนาะ ทีนี้ระดับความชอบอะค่ะ ก็คือวัดได้จากการที่เขาอะ รู้สึก สนใจอะไรในตัวเราบางอย่าง เช่น อย่างตัวหวานเองเนาะ หวานยกตัวอย่างเลย อย่างน้องชิวอย่างเงี้ยค่ะ คือหวานเห็นว่า ชิวแบบผิวพรรณดีอะคือดีกว่าแบบจากที่แบบนอกจากหุ่นดีแล้วผิวพรรณดีก็ชิวแบบทำยังไงกินอะไรบอกพี่บ้างดีใช้อะไรนะนู่นนี่ชิวก็แชร์มาใช่ไหมคะว่าทำยังไงบ้างใช้เอาเองนะนู่นนี่เนี่ยค่ะมันเกิดจากความที่เราเห็นว่าเขาหุ่นดีแล้วเราชอบ เขาชอบแบบการดูแลตัวเองของเขาเราก็ถามเขาอะไรเงี้ยค่ะแบบเนี้ยค่ะมันทำให้เราอะสามารถไปซื้อสินค้าซ้ำและซื้อเพิ่มได้เพราะเราเชื่อคนคนนี้ว่าเขาซื้อจริงเขาใช้จริงอย่างเงี้ยค่ะเขาทำให้เห็นจริงๆเนาะต่อไป ระดับความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือก็จะเกิดจากการที่แบบว่า เขามั่นใจที่จะแนะนำคนให้เราได้บอกต่อให้ได้ค่ะอย่างเช่นที่หวานเห็นอยู่เนาะในองค์กรของเราเนาะก็อย่างเช่นของน้องมิ้ว เนี่ยหวานจะเห็นลูกค้าแชร์โพสต์มาหาบ่อย ว่าแบบว่าขอบคุณมิ้วมากที่ทำให้ พี่แบบว่ามั่นใจขึ้นดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนู่นนี่นั่นนะคะเนี่ยค่ะมันเกิดจากความที่เขาอะเชื่อถือแล้วก็บอกต่อให้เพราะว่าถ้าเขาไม่เชื่อถือเราเขาไม่ยอมเอาโปรไฟล์เขาอะมาแชร์แบบ ความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้ ถูกต้องไหมคะทีนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆอีกก็คือ อย่าง อะไรอีกอะร้านก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะเวลาที่เราไปกินนะคะคือเรารู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะมันโอเคมันดีทุกอย่างมัน perfect เราก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์โพสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโดยที่เขาไม่ได้ร้องขอเนี่ยแบบเนี้ยค่ะเรารู้สึกแบบว่าแบรนด์เขาอ่ะมันน่าเชื่อถือเราอยากบอกต่อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะต่อไปนะคะระดับความสนิทสนมอะค่ะ เขา รักเราแบบสามารถที่จะแบบช่วยเหลือเราได้ทุกอย่างไม่ว่าเราจะแบบ ขอช่วยแบบส่งต่อบอกต่อให้หน่อยนะอันนี้มันมีโปรอันนี้มันมีแบบคอร์สนู่นนี่นั่นเขาก็คือแบบยินดีช่วยเหลือเราทุกอย่างแบบเนี้ยค่ะก็คือจะเข้าขั้นแบบความสนิทสนมและยอมเอาตัวเองแบบเข้ามาเสี่ยงช่วยนู่นช่วยนี่อะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยหวานจะบอกว่าในองค์กรของเราอะค่ะ ถ้าเรามีคนที่อยู่ในระดับความสัมพันธ์เรียกว่าชอบขึ้นไปอะค่ะ แน่นอนเลยว่าองค์กรเราอ่ะจะเติบโตไปเรื่อยๆได้อย่างมั่นคงเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาชอบเราเขาก็จะซื้อสินค้ากับเราจะอยู่กับเราถึงแม้ว่าวันนึงที่มันจะหมดอายุสมาชิกไปต่อให้มันมีคนอื่นที่เขารู้จักอะค่ะแล้วเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเขาอยู่อะค่ะเขาก็จะยังแบบคงอยู่กับเรา ต่อนะคะทีนี้หวานจะบอกว่า วิธีคิดของหวานที่หวานทำมาทั้งหมดอะค่ะคือไม่ว่าเราจะทำอะไรไปก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นยังไงไม่สำคัญขอให้ความสัมพันธ์ในทุกครั้งที่เราจะเจอกับลูกค้าค่ะมันเพิ่มขึ้นก็พอทุกครั้งที่เราได้คุยกันอะเราจะได้คุยกันมากกว่าเรื่องของสุขภาพมากกว่าเรื่องของ อะไรอะครอบครัวคือมันคุยได้ทุกเรื่องอะแบบเนี้ยมันจะทำให้คนคนนั้นอะค่ะอยู่กับเราได้นาน ต่อนะคะทีเนี้ยความสัมพันธ์นะคะ ที่หวานคิดว่าเราอะต้องมีในธุรกิจนี้เลยนะคะก็คือรู้เขารู้เราอันเนี้ยคือเป็นแบบดอกจันแบบร้อยดอกร้อยดอกพันดอกเลยเพราะอะไรคะเพราะว่า เราจะไม่คุยกับเขาแบบสเปะสปะอะค่ะคือเราจะรู้ว่าเราจะเข้าหาเขาคุยกับเขาเรื่องอะไรเช่น รู้เขารู้เราเนาะก็คือหมายถึงแบบ รู้ อาชีพของเขารู้ว่าเขากำลังจะแต่งงาน หรือแต่งไปแล้วมีลูกไหมลูกตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นไหน อาชีพทำอะไรฐานะการเงินอะไรเป็นยังไงคือเราจะแบบคุยได้อะค่ะเพราะว่า ถ้าเราเข้าไปแบบคุยกับเขาใน timing ที่แบบ ที่เขาไม่ได้ต้องการอะเช่น เราคุยเรื่องแบบลดน้ำหนักเนาะคุยแบบโหให้ข้อมูลดีมากเลยเพื่อนบอกโหพูดดีมากเลยว่ะแบบเฮ้ยแบบเจ๋งว่ะนู่นนี่นั่นแต่เขาไม่ได้อยากลดน้ำหนักอะสุดท้ายแล้วอะมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาอยากได้แต่ถ้าเรารู้ว่าตอนเนี้ยเขาแม่งแบบเป็น หอบว่ะกำลังหาเครื่องกรองอากาศอยู่เราก็จะไปถูกจุดแบบเนี้ยค่ะคืออันเนี้ยคือมันเป็นข้อที่หวานคิดว่าสำคัญมากๆสำหรับหวานก็คือคุยกับใครเราต้องรู้ก่อนว่าเขา สถานการณ์ชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้อที่2ก็คือรอบรู้เรื่องทั่วไปหมายความว่าเราจะไม่คุยกับใครคนใดคนหนึ่งแค่เรื่องแอมเวย์เรื่องเดียว คือ หวานเคยนะคะคุยกับคนคนหนึ่งอะแค่เรื่องเดียวเดือนนี้ส่งโปรแล้วก็เหมือนมันจบไปอะค่ะมันไม่รู้จะคุยอะไรอะแล้วก็อีกเดือนก็ส่งอย่างเงี้ยจนเพื่อนไม่อ่านคืออันเนี้ยมันเลยทำให้แบบเรารู้สึกว่า เราเหมือน robot นึกออกไหมคะคือเราต้องคุยเรื่องอื่นบ้างต้องทันโลกทันสมัยแบบทันเหตุการณ์เนาะต่อไปก็คือ การพูดคุยที่เราแบบรู้จักพูดคุยแบบตั้งคำถามชวนคิดอะค่ะหมายความว่า เรา เราอาจจะมีแบบการคุยที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้พี่ทำงานแบบเป็นไงบ้างวะที่ทำงานพี่โอเคเปล่าแล้วพี่คิดว่าแบบพี่จะอยู่นี่ไปถึงเมื่อไหร่พี่แบบมันโอเคใช่ไหมหรือแบบตอนนี้ลูกพี่ เรียนอยู่ชั้นไหนหรอเนี่ยพอดีว่าหนูกำลังแผนที่จะเอากี่แบบเข้าป.1 เนี่ยพี่มีแนะนำไหมนะนู่นนี่คือเราจะคุยในเชิงที่เราจะบอกเรื่องของเราด้วย แล้วเขาจะคุยกับเราคือถ้าเราคุยเพื่อที่จะเอาข้อมูลจากเขาอย่างเดียวค่ะมันจะรู้สึกเหมือนเราอะเป็น HR แล้วไปแบบสอบถามเขาอะเหมือนไปตรวจสอบเขาชีวิตเขาอันเนี้ยคนอาจจะไม่แฮปปี้เนาะแล้วก็ การคุยอะค่ะก็คือใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายคือแบบคนไม่ชอบอะไรที่มันฟังยากๆวิชาการอะไรเงี้ยคนจะไม่ชอบเนาะแล้วก็อย่ากกดดันใครหรือแบบ ยัดเยียดใครเพื่อที่เราแบบจะเอายอดอะค่ะคือหวานเชื่อว่าคนทุกคนอะรู้ดูออกแบบมีเซนส์แต่เขาแค่ไม่พูดไม่ได้บอกเนาะอย่างเพื่อนที่สนิทเลยเงี้ยถ้าวันที่หวานแบบไปแบบคุยกันพี่เจ้าเพื่อนมึงมาอีกแล้วอะไรเงี้ยคือเพื่อนก็จะรู้อันนี้ก็จะแซวใช่ไหมคะแต่คือหวานจะบอกว่าในช่วงแก็ปที่มันเป็นช่วงต้นเดือนที่เราส่งโปรอะค่ะกับช่วงที่จะสิ้นเดือนอะช่วงระหว่างเดือนนั้นอะมันจะต้องมีสักครั้งสองครั้งที่เราได้พูดคุยเรื่องอื่นกับเพื่อน แล้วแบบเนี้ยค่ะความสัมพันธ์อะมันจะอยู่แบบได้นานเนาะอ่ะทีนี้ เดี๋ยวหวานจะแชร์แชท ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าหวานแบบคุยแบบกับลูกค้ายังไงบ้างที่แบบทุกวันนี้แบบยังอยู่ยังซื้อกินซื้อใช้กับหวานอยู่เนาะเดี๋ยวขอสลับจอมาเป็นแชร์